จัดอันดับดวงตามวันเกิดคลิปนี้นะคะ มาดูกันว่าคนวันไหนในช่วงนี้ขี้อ้อนขี้เอาใจเป็นที่สุดเลยเมียว สวัสดีค่ะ พี่หมอไอ icediry นะคะ เป็นหมอดูค่ะ และคลิปนี้นะคะเป็นคลิปจัดอันดับดวงตามวันเกิดนะคะ ว่าคนวันไหนในช่วงนี้นะคะ มีลักษณะนิสัยของความขี้อ้อนขี้เอาใจที่สุดนะคะ ต้องในช่วงนี้นะคะ จะแบบว่าเอาใจเก่งอ้อนเก่งเป็นพิเศษนะคะ ใครวันไหนจะได้อยู่ในอันดับที่หนึ่งนะคะ ไปลุ้นแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่อันดับที่สามก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือคนที่เกิดในวันเหล่านี้เลยนะคะ ช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยอ้อนไม่ค่อยเอาใจใดๆทั้งสิ้นเลย คืออารมณ์แบบว่านิ่งมากนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกที่แบบว่ามันนอยอ่ะมันไม่อยากจะทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะคะ มันไม่อยากจะสุงสิงหรือคุยกับใครด้วยซ้ำนะคะ แบบว่าขออยู่เงียบๆขออยู่โลกส่วนตัวคนเดียวนะคะ อย่าเพิ่งมาเซาซีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ความอ้อนความเอาใจในช่วงนี้เรียกว่าเป็นศูนย์เลยจ้า ต้องหาคนมาช่วยตีไข่ให้แตกนะคะ จะได้ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งค่ะ มาต่อที่อันดับที่สองนะคะ คือคนที่เกิดในวันเหล่านี้เลยนะคะ ในช่วงนี้ถามว่าขี้อ้อนขี้เอาใจไหมก็พอมีบ้างพอมีกรุบกริบนะคะ แต่เป็น feel แบบว่าตามอารมณ์นะคะ ไม่ได้แบบอ้อนบ่อยเอาใจบ่อยอะไรแบบนี้นะคะ คืออยากทำก็ทำไม่อยากทำก็แบบก็ก็เฉยก็นิ่งนะคะเออระดับความอ้อนความเอาใจยังสู้คนอันดับหนึ่งไม่ได้นะคะ เป็น feel แบบชิลๆมากกว่านะคะ แต่ถ้าแบบว่าอยากได้อะไรอ่ะเออถึงจะอ้อนนะคะเออมันต้องแบบมีเหตุและผลถึงจะทำนะคะ ถ้าแบบว่าอยู่ดีทำเลยไม่มีเหตุและผลอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ก็เฉยๆก็ปล่อยชิลนะคะ ต้องแบบว่ามีอะไรบางอย่างฉันถึงจะอ้อนฉันถึงจะแบบอ้าอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็จะไม่ค่อยหวานแหววโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะและอันดับที่หนึ่งนะคะ คือคนที่เกิดในวันเหล่านี้เลย ช่วงนี้ไปโดนตัวไหนมาไปกินยาอะไรมาคะ ถึงขี้อ้อนขี้เอาใจเก่งเป็นพิเศษอย่างกับเป็นลูกแมวน้อยตัวเล็กๆตัวหนึ่งเลยนะคะ คือแบบว่าอะไรนิดอะไรหน่อยก็รู้สึกอ้อนรู้สึกอยากเอาใจคนรอบตัวไม่ใช่แค่แฟนนะคะ หรือแบบกับเพื่อนฝูงหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็แบบว่านะนะนะเออหน่อยนู่นนี่นี่นั่นคนรอบข้างนะคะบอกเลยว่าใจอ่อนอ่อนระทวยกับลูกอ้อนคือแบบแพ้ลูกอ้อนของคนวันนี้เลยในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีความแบบว่าเออ อ่ะมีความแบบว่างุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเหนียวเหนียวเป็นพิเศษในช่วงนี้นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าหมดช่วงนี้ยังจะเป็นอยู่ไหมนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นมาตามดวงกันอีกทีนะคะ และนี่ก็คือภาพรวมความขี้อ้อนของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกพี่มาหน่อยนะคะว่าอืมก็อ้อนอยู่นะหรืออะไรยังไงนะคะ ก็บอกกันได้นะคะ และอยากเห็นคลิปอะไรอยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย